มาพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำอ้น ต้มไก่ ต้มไก่ลาดพี่น้อง นี่ก็ซื้อห่อส้มน้ำกระเจ้ามาขายมื้อเช้านี่ เจวให้น้องลุงเพิ่นกินทุเรียนกับขนมเด้อพี่น้อง ยังพอฮอดเจ็ดโมงครึ่งก็เลยเพิ่น มานั่งนำก่อน
สบายดีจ้าป่าลุง
พอละอันฮอดอัน เจ็ดโมงครึ่ง แล้วมานั่งเป็นหมู่อีแม่ก่อน ทุเรียนทุเรียนซื้อเมื่อวานนี่แหละ ต้มไก่เนาะ กินแล้วแต่เช้าจะได้เห็ดเวียกเพื่อนเวียกซาน มาเด้อกินข้าวน้ำบดเด้อพี่น้องบ่สุขุสุคน กินบ่ข้าวต้มเออบ่แม่นข้าวปุ้น ปุ้นกับอัน บ่กินติ
ขอบคุณ
แซ่บเลย ข้าวปุ้นใส่อัน น้ำซีอิ๊วนี่ ต้มไก่ น้องลุงไปโรงเรียนแหละตื่นแต่เช้า กันเพิ่นหยุดเลยตื่นสวยแน่พี่น้อง ตื่นมา ตื่นมาจังเฮ็ด น้องแม่เพิ่นก็กินเรียบร้อยแล้ว กินพอเพิ่นบ่ ขนมก็อยากทุเรียนก็อยาก สมหมูนี่ ยกใส่ติ๊บหน่อยเอาเลยมันจะกินง่าย มันเตะกะนะลูก
โดย
อาหารอ้นก็กินนั่นนี่แหละพี่น้องง่ายๆ ห้าโมงครึ่งอะแจ้งเลยเนาะลุงเนาะ
โดย
แล้วตั้งโมงปลุกไว้ห้าโมงครึ่งคุมื้อ เจ้าหาซากแบตให้แม่บอกเขาจักรีเมื่อคืนนะ ก็น่าเพิ่นบ่อันนั้นนะเพิ่นบ่กินข้าวเช้าอุ๊ย สวยบุญเพิ่นกินข้าว เที่ยง ก็น่ากินข้าว สิบโมงขั้นต่ำ สิบโมงเช้า แนมเห็นเขาก็ก้มๆเงยๆแถวป่า เฮ็ดออกบ่จัก ใส่เสื้อกันหนาวผู้ใดอุ่นก็ได้พี่น้อง รู้สึกหนาวๆ คือสิบ่สบายนี่แหละ คือสิไข้ น้องนุ่งฮ้อนบ่
ฮอด
กินให้เบิดกว่าลูกทุเรียนกินน้ำนั่นมันก็ใช้ได้แล้วไม่ซื้อต่างเพลง อืม อืม ท้องตึงบัดนี้ ตึงเบิด เพิ่นกินก่อนแล้วต้มไก่ ปีที่สามแล้วสุดนักเรียนเจ้านะ โตสามเก่าบ่ได้เปลี่ยนไส้จักเถื่อเลย สุดนักเรียนไปซื้อเลยพี่น้อง ไปซื้อใหม่เลย ซื้อให้ สี่สุดพระแต่ ตอนเขาโรงเรียนใหม่ปหนึ่ง มาปสองก็ยังใส่ได้ปสามอีก มาเบิ่งปปีหน้าปสี่ยังสิใส่ได้อยู่บ่ ได้ซื้อแต่ปึ้ม กับอุปกรณ์การเรียนเพิ่น สุดบ่ได้ซื้อใหม่เลย กระเป๋านี่หักแล้ว ยังใส่ได้อยู่ ใส่ไปอีกหนึ่งปี จังซื้อ ขึ้นปสี่จังซื้อใหม่เนาะ
คือหยัง
กระเป๋า
อืม ถ้าอยากได้รถถีบแบบนี้
อยากได้รถถีบแบบมุก
เลย
อันนี้เป็นหยัง
อืม
รถถีบเจ้าก็มี
มี
มันเป็นหยังอ่ะ
เวลาเราขี่แล้วมันมันจะมีเสียงยางอืดอาดอืดอาดมันเหมือน
อืมซ่อมเอาลูก ให้พ่อหน้าซ่อมมันดังบ่
แม่ ดู
เดี๋ยวให้พ่อหน้าเบิ่งให้ มันดังบ่หรือว่ามันยางมันแวบ
ยางมันแวบแล้วก็ เสียงยางมันหันอืดอาดอืดอาด
เวลาบอกแม่เรื่องมันดังไม่ใช่ ซ่อมเอา มันขี่ได้อยู่
เวลาเขาถีบมันมันจะมีเสียง
แม่นทบะ
ดู
ที่ให้แม่เบิ่งเลยเด้อ
เราซื้อหมูเขาก็ซื้อได้
จะขึ้นอ่านได้แหละ ขี่มาเบิ่งแน่แม่บ่เห็น แม่นบ่
แต่วิธีการที่เราซื้อมาเขายังเล็กคือเก่า แม่สอนนะ
ขี่รถที่แต่เจ้าบ่หักษาคันแม่ซื้อให้ก็หักษา
ไปเรื่อยๆ
ไว้อยู่ห่มอยู่เงา นี่ขี่มาถิ่ม เงืองถิ่มจะพ้นบ่เอาแนวนั้นเด้อ แม่ซื้อให้แม่ต้องหักษาของ มาต้องเอาไว้อยู่ห่มอยู่เงา มันก็เพ่แหละเจ้าบ่หักษามัน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณเบิร์ดสุขูสุขคนเขามารับชม ครอบครัวตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
เบิร์ดเฮา ช่องกาหน้านำพี่น้อง ช่องน้องลุงก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเดินแหละ ฮะเฮาก็อยู่เฮือนบัดนี้ ทำความสะอาดบ้าน กินข้าวก็อิ่มแล้วสองแม่ลูกเฮา ไปเลยเด้อพี่น้อง ปูดปูดปูดเบิ่งแน่ว่าบืนอยากลงนะเบิ่งแน่ว่าคุณ บืนอยากไปแหละฮะ เบิ่งแน่ว่านี่ โอเคจ้า